แต่ละพี่เอา
เต้เต้จอดเต้จอดตรงนั้นเต้จอดจอดตรงนั้นจอดจอดตรงนั้น อุ้ย สั้นไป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 ถึงยังถึงยังถึงยัง
เออนิดนึงนิดนึงนิดนึงเข้ามาเข้าอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
ทำไมทำไม
ถึงยังถึงยัง
ถึงถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
เยอะไปให้นะเยอะไปเยอะไปถอยไปหน่อย
เฮ้ยมันกระโดดลง
อุ้ย
เอามาเอาไอ้เหี้ยมันกระโดดมันกระโดด
มันโดดมันโดด
ถอยไปหน่อย
เรา
นิดนึง พี่มินถอยอีกนิดนึง
อีกที
ถอยถอย
ถอย
อันนึง
ทำไมกูถึงกดยังไงก็เป็นให้เลือดมันวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปึ๊บ
ย่อ
ปึ๊บ
เย้เอ้ย
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึง
เอ้ ย
กดคิว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้ย
เฮ้ย
ไม่ถึงแล้ว
โอ้โหพี่ตึงเกิน
หาหามาใหม่สักตัวดิไอ้เหี้ยตังค์ไม่ค่อยพอว่ะ
โอ้ เฮ้ยแป๊บนึงพี่เป็น โอ้ พี่หลังพี่หลังก็บอกเหรอ เอา เออ เฮ้ย